ค่ะ
วันนี้ลุงอุ๋ยทำทุเรียนมาทับนับถึง50 ปีไหม
ค่ะถึง
ถึงค่ะ
ที่ลุงอุ๋ยทำทุเรียนมันเนี่ยเลย
ค่ะตั้งแต่สมัยครั้งแรกคือห้ามน้ำรถเนี่ย
หาบน้ำรถ
เพราะว่าต้องขี่จักรยานไปซื้อแป๊บ3 อย่าง 3 อย่างคนละการอ่ะ
ค่ะ
ครับ
เพ
โอ้
ราะตอนนั้นแป๊บท่อน้ำไทยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
สีเทาอ่ะจะ70 บาท
ครับ
ค่ะ
แต่แกเขาเหนียวมาก
อืม
เดี๋ยวนี้ยังอยู่อ่ะ
ค่ะ
ไอ้หัวเวียงหัวหนึ่ง8 บาทของดำน้ำยศอ่ะ
ค่ะ
ยังอยู่
ยังใช้ได้อยู่ทางทุกวันเนี่ย
แล้วอา
อ๋อแต่ลุงอุ๋ยทำตั้งแต่หับน้ำรถเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โฮ
ก็ตั้งสมัยนั้นก็ปี๊บเนี่ย
ครับ
ตอนละปีตอนละหาปลา
หาบปี๊บรถเนาะ
แปลงแรกของลุงอุ๋ยอยู่ที่ไหนครับ
จำคอครับ
<chuckles> แปลงแรก
นึกยังไงที่แรกใครเป็นคนพาลุงอุ๋ยปลูกทุเรียนนะครับ
ผู้ใหญ่หุยครับเขามาซื้อที่ติดกบาลเขาก็ปลูกทุเรียนเราเป็นคนงานเขาเนี่ยเขาก็เลยซื้อต้นไม้เราอ่ะ10 ต้นเขามองการไกลเขามองการไกลมากเลยเขาเนี่ยอาจารย์เขาเนี่ยคือหนึ่งเราบอกเขาของเราเขามีลูกของเราก็มีลูก
ครับ
ค่ะ
เพราะมันปีเดียวกันเขาก็จะต่อเครื่องของเขาเสร็จ
ค่ะ
มาให้เราด้วย เพราะพอรถของขาเสร็จเองก็รถของเองไปด้วยเพราะต่อแป๊บให้เราไว้เสร็จคือสมัยก่อนต้องหลักสายอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
เขามีเครื่อง
อา
เขาซื้อมาเรา10 ต้น
ค่ะ
เขาก็กลัวเห็นตัวเนี้ยเนาะที่ว่ามันเป็นกระตังได้เขาก็ตัดอยู่แถวจันทน์เนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นพ่อค้า
อา
เขาก็มาปลูก แล้วก็เป็นลูกจ้างเขา
ค่ะ
ครับ
สมัยนั้นรู้สึกจะวันหนึ่ง15 บาทหรือไงไม่รู้ค่าจ้าง
ค่าจ้าง
ค่ะ ถือว่าแพงเนาะ
ครับ
15 บาทเนาะแพง
แบบว่าที่แพงใช่ไหม
<laughs> โอ้แพงเพราะว่า มันทำให้เลี้ยงตัวเองได้เนาะ
ครับ
ค่ะ
รับจ้างกลางวันรับจ้างเลิกงานเราทำเรา
ครับ
เนี่ยป่านนี้เราทำเราแล้วเพราะเราเลิกงาน5 โมงเราก็มาทำในสวนเราอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ที่แรกลุงอุ๋ยปลูกกี่ต้นครับ10 ต้นเนี่ยเหรอ
10 ต้น
ครับปลูกพันธุ์อะไรจำได้ปะ
จาก ชะนีก็หมอนเนี่ยรู้สึกว่าหมอนมันจะอาจจะหาต้นเนี่ยชะนีหาต้นหมอนหา
ครับ ครับ
ค่ะ
ต้นเดี๋ยวนี้ยังอยู่แต่ชะนีตัดยอดหมดแล้วคือเปลี่ยน
เปลี่ยนแบบนะคะ
ครับ
แบบนี้ไปหมดแล้ว
ค่ะค่ะ
แล้วปลูกแล้วตอนนั้นเป็นไงบ้างครับปลูกแรกๆความรู้สึก
มัน ก็อยากมีกินนะหมายถึงว่าเราก็คิดว่าสักวันหนึ่งเราเต่าแกเขามีขายเราก็มี
ครับ
ค่ะ
ขาย
ครับ
ค่ะ
เต่าแกเขาก็พอมันได้เขาแต่สมัยก่อนมันจะดุนิดนึง7 ปีถึงมีลูกลูก
ครับ
เพราะมันก็เราก็
อืมเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรบำรุงเหมือนสมัยนี้ไหมคะ
มัน ไม่มีอ่ะ
ครับ
ไม่มีก็
ค่ะ
7 ปี
ปล่อยธรรมชาติเนาะ
ค่ะของเต่าแกเขาก็6
ค่ะ
ปีเขาก็เริ่มมีลูกเนี่ย
ค่ะ
ครับ
6 ปีก็จะต้นแบบนี้เนี่ย
ครับ
ค่ะค่ะ
เขาเริ่มมีลูกเพราะเราไม่ได้ใช้สารกัน
ค่ะ
ไอ้เรื่องหดน้ำอะไรน้ำนี่เราก็ไม่ค่อยเป็นเทคนิคไอ้ตรงนี้เราก็ไม่ค่อยมีเพราะว่า
ครับ
ก็รดน้ำไปตามเรื่องคือ7 วันรดครั้ง
ครับ
อุ๊ย <chuckles> ปลูกทุเรียนสมัยโน้นเนาะ <chuckles>
7 วันรดครั้งยาไม่ต้องพูดถึง
ไม่เจอเลย
ว่า นานจัดไม่ค่อยมีทำไมเพราะไม่มีแมลงลงมันก็เหมือนกันหมดเพราะไรแดงเพียกไฟนี่มันไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะเพียกไฟไรแดงเพียกแป่งอะไรไม่มี
ไม่มี
ลูกมาก็ ก็เหมือนที่ผมบอกอาจารย์
ค่ะ
ขี่งกก็ไว้หมดแหละ
อา
เพราะเต่าแกเขา สอนแบบนั้นนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ไว้หมดแหละ ลูกเด็กเนาะก็ขายไปตามสภาพของมัน เพราะว่าสมัยก่อนยังเป็นกิโลเนี่ย
ครับ
แต่มาระยะหลังๆก็ เขาจะซื้อเป็นลูกอะ
ครับ
อืม
มาเป็นลูกคือมันง่ายสำหรับเขาเนี่ยไม่ต้องมาชั่งมันเสียเวลาเขาก็พอมีลูกเขาก็เอาไปขายให้เพราะเราเป็นลูกจ้างเขา
ครับ ครับ
มันก็ได้ปีรู้สึกว่าปี ก็มีปีแรกเนี่ย พอเขาให้เรามา10เราก็มาตอนมาถาบมาทำขยายของเราไปเพราะเรามีต้นแล้วเราขยายเราไปเองเพราะเราชอบ มาเผาตอนมั่งอะไรมั่งมาค่อยหลังก็มาถาบ
อืม ค่ะ
เพาะเม็ดถาบมั่งอะไรมั่ง ก็มีได้ประมาณสัก50-60 ต้นนะก็เริ่ม เต่าแกจะช่วยเราไม่ไหวแล้วเพราะไอ้ที่ว่าตอแป๊บเราหลดทุ่งเรา60 ต้นมันก็กินน้ำมันมากอ่ะ
เออ
ค่ะค่ะ
ก็เลยเขาก็เลยไปซื้อเครื่องมาให้ตัวนึง เราก็ผ่อนเข้าไปเนี่ยซื้อมา12,000 หรือ 13,000 เนี่ย
เครื่องอะไรครับจำได้ปะ
ยันมา
ยันมา
อืม
หาแรง
กี่แรง หาแรง
แรง
60 ต้น
60 ต้น
ครับ
ใช่จากจุดนั้นมาเรื่อย
อืม
มาจากจุดนั้นก็มาเรื่อยๆเนี่ยมาเราขายปีแรกได้ 6,000
ปีแรกได้6,000
ข้าวมาดีใจ
ถือเป็นเงินเยอะไหม
ดีใจเยอะได้เยอะสมัยนั้นนะอืมน่าเลยนะสมัยนั้นเนาะ
โอ้ เพราะตอนนั้นเราแรงขึ้นรู้สึกว่าแรงค่าแรงจะขึ้นมาเป็นวันนึง25ให้ไม่รู้
โอ้ นู่นน่ะ
ครับ
โอ้โห
โอ้โฮ 6,000
มาได้ 6,000 7,000มา มันยังก็นะมีสวรรค์ในใจนะว่ามีความสุขว่า
ค่ะค่ะ
แค่นี้พอแล้วมียาง10 ลายมีทุเรียนอยู่ 5 ลายมันก็เลยว่า
อืม ค่ะ
พออยู่เนาะพอกินพอเราอยู่
พอแล้วค่ะ
ปี20 พ.ศ. 27 หรือ 28เนี่ย เราก็เลยมาสร้างเองเนี่ยหมายถึงว่าโคนยาง มาปลูกไม้หมดมาปลูกเต็มที่อ่ะ15 ลาย
ค่ะ
มาปี33โชคลายน้อยน้ำหมดน้ำแห้งเกลี้ยงเลยลูก
จริงจริงปีนั้นซื้อน้ำกันแรกเลยผมจำได้
อืม
โอ้ปี33
อืม
ครับน้ำน้องแหวนเนี่ยมาหลดบรรทุกกันไม่จากวัดจากไว้อะ
ซื้อจากเที่ยวนึง150นะจากนั้นไปเอาน้องสุภสือตรงห่วงอูทอง
ครับ ครับ
เขียว500
โอ้โห
อืม
โอ้โห
โอ้โหเนาะ
ตัดทุเรียนได้ 30,000 ซื้อหน้าไป 70,000
โอ้โฮ
นะโอ้โหเรามันจะไปไหวไหมเนี่ย
ครับ
ทุเรียนเขาก็ไม่อยากซื้อเพราะมัน ค่าน้ำ
อา
ขวดนิ่มขวดร้อย ชะนีไม่มีสี
ค่ะค่ะ
กระป๊อกกระแป๊กอะไร
อืม
บอกไม่ถูก
ค่ะ
แต่เราก็โหลดจากจุดนั้นมาได้เนี่ย
อือ
ครับ
พอรู้จากนั้นมาก็ไม่เป็นไร
พอ36 37ราคาตกต่ำอยู่นะลุงอุ้ย
อืม
แถวนี้ลง3 หรือ 5 บาทถุงนั้นน่ะ
ประมาณนั้น3 บาทเนี่ย
แล้วยังไงถุงนั้นทำไงอ่ะ
เด็กก็ตัดเอาแล้วมันนึกได้แล้วเด็กอยู่ข้างๆสวนเนี่ยเลยบ้านติดๆบ้านฝั่งนี้เขาตัดทุเรียน5
ครับ ครับ
บาทเนี่ย
ครับ5 บาท
ไม่ไอ้หนูเอ้ยเองจะทำไม5 บาทยังไงก็ได้แน่ๆ
อืม
5 บาทนี่มันพื้นๆสำหรับแบบชะนีบ้านเราอ่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาตัดไอ้5 บาท เราก็ไปบอกเขาไอ้หนูจะตัดไม้5 บาท แต่ของเราพอเขาตัดไปเสร็จเรานอนอยู่ที่สวนเขาก็ขี่รถเครื่องมาหาเราเขาก็ขี่ผ่านเราไปก็3 บาท แล้วผมได้3จริงๆอาจารย์
ค่ะ
เพราะทุเรียนมันหลวงเขาแล้วจะทำยังไงไม่มีพ่อค้ามา ก็บอกผู้ใหญ่น้อยเขามีเพื่อนอยู่ที่ตลาดไทย บอกผู้ใหญ่เอาช่วยเอาทุเรียนออกให้ผมเที่ยมันหลวง เขาก็เลยมาเอาเนี่ยเขาให้4 บาทรถตีมาจากไอ้ตลาดไทยเขาจะไปเอาที่ตลาดให้แวะเขามาเอาเราก่อนที่ช้ำข้อเขาให้4
ค่ะ
บาท ขาตัด2 หลึง แล้วขาช่วยกันยกช่วยกันเพราะมันคนทำคนเดียวไม่ได้อะ
ค่ะ
ครับ
มันช่วยกันค้นช่วยกันอะไรเอาหุงข้าวหาข้าวคิดแล้วได้3
ค่ะ
บาทจริงๆ
<chuckles> สมัยนั้น
ได้3 บาท
แล้วถอดใจไหม
ก็สู้ครับเพราะ
อืม
มาขายทุเรียนได้ 7,000 นะ
ครับ
ค่ะ
ประมาณสัก4 ตันได้ 7,000 โอ้โหตายมันไม่ได้4 บาทถูกลูกอ่ะ
ครับ
มันต้องมี2 บาทอะไร
น่ะไปคัดอีกกันเนาะ
เมื่อมันต้องขัดอีกอ่ะ
จ้ะ
ครับ
มันหลายแบบโอ้เรามาได้เงิน 7,000 แต่ที่นี่สมัยนั้น ผมโชคดีคือผมขายปุ๋ยขายยา
ครับ
มันก็ดีนิดคือเรา
ทัวร์กันไป
ทั่วๆกันไปก็ยังยาเนี่ย ขายได้แล้วก็เก็บส่งบริษัท
ค่ะ
ครับ
มันยังกระปุ๋ยเนี่ยเขาให้ขีเรามาเดือนนึงเนี่ยแล้วก็ไปกู้ธกส.มาปะหนูปะนี่มันก็
ครับ ครับ
รอดไปได้ปีนั้น
ค่ะ
ปีสองมาก็ยังชั่วขึ้นมานิดนึง หมอนจะอยู่ประมาณ 17-18 บาทเนี่ยหัว
ครับ ครับจำได้จำได้
หมอน 17-18 บาทก็ถือว่า อีเตละ ก็ขายกันมาอยู่แบบนั้น แต่ถามว่าบางปีลงทุน 70,000 ก็ได้ 70,000 ก็มีแต่เป็นบางปีแต่รู้จักนั้นมาแล้วก็ตีดีขึ้นมาเลย มาไปหลังยังกระทั่งมารู้จักเรื่องสารไงเขาอะไรเขาเนี่ยมาได้สารทำชะนีกิโล35 บาท หมอนก็กิโลประมาณ จะน่าจะไปถึง40เนี่ยประมาณเนี้ยแต่ที่นี่เขาไม่เลือกทรง เขาไม่กัดเกณฑ์น้ำหนัก ใครทำที่ไม้ลายมือว่า7 โล 8 โลก็ไปได้หมด เพราะราคาเดียวกันอ่ะเพราะว่าเขาไม่เลือกทรงว่าเอา5 โล 6 กิโลอะไรประมาณเนี้ยคือได้หมดเนี่ยไม่ขี้เละจนเกินไปนี่ไม่นอนก็ไม่ท็อป ได้เลย มันก็โอเคเลยเพราะเราไปส่งกองเนี่ยก็ยังได้ตรงนั้นมาพอมาไปหลังๆมันก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมาเลยเรื่อยๆมันจะมาสะดุดอยู่ผักนึงไอ้ตรงที่ทุเรียนทำสารที่นี่สะดุดไอ้ตรงที่ว่าเริ่มทำกันมากขึ้น แล้วก็เริ่มตายกันมากขึ้นเพราะว่ามันเป็นโรคเป็นอะไร ไม่รู้จุดหลักษาอะไรกันเขาเนี่ยเริ่มมากขึ้นก็ถอยกันไปพอสมควรในเรื่องการทำสาร
ค่ะ
เนี่ยอาจารย์ลองคิดว่าเนี่ยมันยังก็ปลายสุดนี่แกก็ออกมาเม็ด
อืม
เนี่ยสุดเนี่ย
<laughs>
เนอะเนาะอือ
ครับ
อือ
แต่ตำนี่ก็เม็ดเม็ดเม็ดเนี่ยตำศอกศอกเนี่ยเม็ด
ครับ
เม็ดทุกศอกอ่ะ
อืมค่ะ
มันออกถึงขนาดนั้นเลยนะ
ค่ะ ออกขนาดนั้นเลยเนาะ
ทีนี้เราก็ต้องจะปลิด ปลิดทำไมปลิดก็มันก็เสีย
ใช่
ค่าใช้จ่ายก็ไม่ไหวหมด
อืม
ก็มาค่อยหลังก็เลยมาคิดว่าทำไมถึงจะ ให้ทำแบบนี้ได้เนี่ยก็ถึงต้องมาขยับสารให้มันอ่อนลงมาอ่อนลงมาจะถึงได้แบบนี้ครับ
อือฮึ ค่ะค่ะค่ะ อืม
แล้วพูดถึงว่าทำไมลุงอุ๋ยถึงสามารถที่จะ ศึกษาเข้าใจจนทางปัจจุบันเนี่ยก็เห็นมีหลายคนเขา มาปรึกษาลุงอุ๋ยเนาะ
อืม
ทำไมมันถึงไปได้แนวทางหรือว่าไปตกตะกอนหรือว่าไปคิดยังไงมาครับลุงอุ๋ย
ที่นี่เราก็ศึกษาว่าเราทำสารอ่อนๆนะ
ค่ะ
ครับ
สมมติเราจะทำพ่อมาเขาเนี้ย แต่ก่อนผมจะเล่นน้ำมากคือผมจะตีน้ำเนี่ยมากเลยอาจารย์สมมติเราพร้อมกันแบบเนี้ยรับรองว่าผมต้องได้ตัดก่อนอาจารย์ถุยออกก่อนนะของเรายังไม่ออกก็แต่มาค่อยหลังเราก็เลยใช้สารหลอกพอเขาฉีดสารเราก็บอกว่าฉีดสาร เพราะว่าคนตัดจะไม่สะดุ้ง ส่วนนี้ที่เขาฉีดสารมันที่สิงหาเนี่ยเราก็ฉีดสารสิงหาเนี่ยแต่ของเรายังไม่ออกสิงหาหรอกเพราะคนสมัยโบราณจะบอกทุเรียนต้อง120
อ๋อ
วัน ถึงจะแก่
อา
แต่มันไม่ใช่เอาเถอะทำให้โตให้เร็ว
ค่ะ
รับรองว่าสร้างเนื้อก่อนต้องเข้าสีก่อน
อืม
ครับ
เอาเถอะทำให้น้อย
อืม
สมมติตัวนี้เนี่ยถ้าเราพื้นๆ เราไว้สัก30แต่เราไว้25เนี่ยอาจารย์ลองคิดว่าพอเขาโตเร็วปั๊บอัดน้ำอัดปุ๋ยเข้าไปแก่เร็วข้างนอกแต่งง่ายเพราะข้างใน เพราะข้างนอกเราฉีดตัวนั้นตัวนี้เข้าไปมันก็เริ่มกระด่างเริ่มแก่เริ่มคละเริ่มได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ข้างในสีเนี่ยหัวใจหลักคือต้องสีต้องแก่ต้องไปได้แป้งต้องมาได้ตัวเนี้ยตัวสำคัญแต่ข้างนอกไม่ยาก อยากให้น้ำใหม่กรรมฐานฉีดน้ำก็แห้งแล้ว
เนาะโอ้ใช่บางทีก็ชอบทำกันอะเนาะ
ครับ
หลอกได้เนาะหลอกตาได้อา
โรคได้โรคตาได้หรือว่า
ค่ะ
เมตาเล็กซิลสีแดงใช้ 2 ขีดฉีดเข้าไปปั๊บลบจากร่องที่เป็นเงาไม่เป็นเงาแล้วแห้งแล้ว
อา อานิดเดียว อา ไม่วาวเหมือนเดิมแล้วอา
ไม่ว้าวไม่อะไรแล้วแต่ว่าถามว่าข้างนอกแต่งไม่ยาก
ค่ะ
แต่ข้างในเม็ดตรงแดง
อืม
แป้งตรงได้
อืม
ตัวนี้แหละตัวหัวใจหลัก ที่เราจะต้องมาทำ
ค่ะ
มาคิดว่าจะต้องทำยังไงอะไรยังไง
อืม
ตัวนี้ตัวสำคัญค่ะ
มันก็อยู่ที่การจัดการเนาะ
จัดการให้เร็ว
นะ ค่ะจัดการให้เร็ว
รับรองว่าไปก่อน ไม่ต้องมาก็เนาะกระดุม70 ลูกก็35 ลูกได้น้ำหนักเท่ากัน
โอ้โฮ ดูสิก็มันก็ต่างกันจำนวนลูกก็ครึ่งแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ได้น้ำหนักเท่ากัน
อา
73 21คือ210 กิโลเทียจันได้3
ค่ะ
กิโล73ก็21ก็210 กิโล
ก็สอง <chuckles>
เนี่ย ระหว่าง70กับ35แต่ที่นี่มันวัดราคาก็วัดต้นแตกต่างกันไปแล้วต้นไม่สูงเพราะลูกเขาน้อยเงิน110 บาทไอ้70 ลูกได้70 บาทต่อกิโลแล้วยังมีตกใส่อีกเพราะมันไม่ได้70 ลูก
มันไม่ได้สม่ำเสมอกันเลยยิ่งลูกเยอะเนาะ
เหมือนเราไว้ 35นี่เพราะเราตัดทิ้งหมดเลยไอ้ลูกที่ว่ามันจะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แป้วไม่ได้ขนาดเราก็ตัดทิ้งได้ มันก็ไม่แบกน้ำหนัก มันก็ได้น้ำหนัก กองเขาก็ตัดเร็วเพราะกองเขามาเห็นก็เนี่ยมันไปได้นะสีไปได้ แป่งไปได้ เขาก็ตัดไปแล้วเราตัดหมด ถึงบ้านลุงจันตัดมันแตกต่างกันถึงว่าเวลา และอีกอย่างหนึ่งพ่อค้าเขาชอบสวยเนาะ
ครับ
แต่ว่าใครทั่วไปก็ชอบของสวยอย่างนั้นเนี่ยจริงๆพ่อค้าเนี่ยเขาจะ ไปกองได้เนี่ย ตัดลงเบือกองเนี่ยมันไปได้หมดเนี่ยเอาเหอะเขามาตัดวันนี้ หรือว่าเราเอาไปให้เกษตรตรวจว่าเนี่ยแป้งเขาหน้าได้นั่นไปวัดน้ำตาลได้อะไรเงี้ย ไปสักครั้งเนี่ย พอรอบสองไม่นานเนาะเดี๋ยวแกเข้ามาเล็มรอบสองอ่ะ เพราะเขามั่นใจที่เขาตัดไปแล้วคือแป้งน้ำตาลมาได้อีก 3-4 วันเขาก็มาล่างต้นให้เราแล้ว
อืม
ถ้าเราไม่เก็งราคาเกินไปเอาให้พอดีพอดีเขาก็เราอยู่ได้เขาอยู่ได้เราอยู่ได้
อืม
เนี่ยแค่นั้นนะ บางคนคิดว่าไม่ได้ราคาตรงนี้ฉันไม่ตัดอะไรประมาณเนี้ยบางคนเขาก็คิดตรงกันนะต้องเป๊ะๆอะไรเงี้ยแต่เราถือว่าเราอยู่ด้วยกันเขาอยู่ได้เราอยู่ได้เอา
อ๋อ ค่ะ อืม
กันง่ายๆ
ต้องไม่โลภเนาะ
ค่ะหนึ่งต้องลูกให้น้อย
ค่ะ
สองระยะขี้เหนียว
จ้ะ
คนทำสวนนี่จบขี้เหนียวนะ จะซื้อปุ๋ยโอ้ มันแพงนะ <laughs>
<laughs>
เพราะเขาจะมีอยู่3ขี่ชาวสวนเขาจะไม่ทำกันหนึ่งขี้งก
ขี้งก
เอาไว้หมักไม้ไกลกอง
อืม
สองขี้เหนียวจะลงทุนก็ไม่ได้ที่ได้สตังค์
อะฮะ
สามขี้เกียจ
อืม
ไอ้สามขีดนี่ไม่เอาเลย
ถ้าขี่เป็ดขี่ไก่ยังใช้ได้
อืม
<laughs>
<laughs>
อาจารย์ลองดูเดี๋ยวทำสวนนี่ป่วยไม่ได้เจ็บไม่ได้นะ
อา ห้ามขี้เกียจ
ไม่ได้จะเจ็บป่วยต้องมีคนมาแทนหรือไม่งั้นต้องยังไงก็ได้ต้องไม่เป็นน่ะ
ค่ะๆ
ครับ
<chuckles>
ลุงอุ๋ยตื่นเช้าเข้าสวนทุกวัน
ค่ะโดยมากจะไม่เคยรอด โดยมากจอบจะเป็นของเรา
อืม คิดถึงคิดถึง <laughs>
<laughs> จอบจะเป็นของเราทุกวันนะ
เออเนาะ
เหรอ
ก็อยู่กับเขาประจำนะเพราะเราไม่กินกับเขาลูก
เนาะใช่ค่ะ
ครับ
เราก็ไม่ลืมบุญคุณเขา
ค่ะ
มันยังกับเขาเลี้ยงเรามาเนี่ย
อา
มันยังเขามีบุญคุณเราอะลูกจะเราที่เราไม่มีอะไรเงี้ยแล้วเขามาให้เราทุกอย่างนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรถเป็นอะไรแต่ว่าดีอย่างว่า
ค่ะ
เราเนี่ย ขับรถไม่ได้เราก็ไม่เอาเราให้ลูกก็ไปเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่เอาเราก็ยุ่งเราไปตามเรื่องตามราวเราไป
แล้วก็ ไปเรียนรู้วิธีการทำหรือไปอบรมเนี่ยลุงอุ๋ยไปตลอดเลย
ค่อนข้างจะไปเกือบ จะหมดเนี่ย สมัยก่อนจะไปจันทร์มากเพราะไปอยู่กับอาจารย์นายเขา
ครับ
หมายถึงว่าเขาโทรมาว่าเขาจะมาสัมมนาที่นั่นที่นี่ตลาดนั่นโรงแรมอะไรนะก็จะไปกับเขา ก็ไปคุยกับเขาอาจารย์นายเขามาที่แกงเราก็ไปคุยกับแกเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ไปเป็นอะไรยังไงเราก็ศึกษาแก เพราะเราได้เขาพูดแค่คำเดียวเราก็มี มันเป็นความรู้ที่มากเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แค่คำเดียวเองนะ
แค่คำพูดคำเดียวครับพอแค่นั้นพอไม่ต้องบอกมากเขาลูกแค่เขาบอกอะไรสักอย่างที่เราสะดุดน่ะเราจะทำทันทีเลย
อืม
จริงๆค่ะลูกจันเขาบางคนเขามาบอกเราไม่ต้องมาที่เขามาบอกอะไรสักอย่างเนี่ยผมทำเนี่ย
เชื่อครับ ครับ
ผิดถูกไม่รู้ทำไปก่อนเดี๋ยวเขามาดูว่าเป็นไงไม่ไงเขาบอกกับสารหลาดคนเขาชื่อ GA หรือ AA อะไรตรงเนี้ย แต่ว่าเขาจะเป็นสารผงเอามาโรยโคนแต่เขาบอกกับผมอ่ะปีละขีดสมมติตัวนี้7 ปีเนี่ยคือ7 ขีดเขามาบอกผมไอ้ที่จะออกดอกได้คือสาร
ค่ะ
อย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้ออกดอกได้คือมันต้องไปหยุดจิ๊บไปหยุดอะไรกระบวนการตรงนี้ผมลาดโคนเลยครับ100 ซีซี
อือฮึ
ใช้สารไอ้ตัว
ต่อต้นนะคะ
ต่อต้น100 ซีซีใช้ลาดโคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลาดได้3 วันใบห่อยมันเลยครับอาจารย์เซลล์ยาบริษัทยามาเนี่ยตัวนี้เป็นไงเนี่ยก็บอกเขาเสร็จหัวลาดตัวนี้เข้าไปเขาบอกว่าตายเพราะใบมันห่อยหยอดห่อยหมดอาจารย์นะแต่เรามาแก่ก็ไอ้มาโคมันจะเป็นกรดอะมิโน
อืม
ครับ
เนี่ยผมมาลาด
ค่ะ
หมดประมาณตั้ง20 ลิตรมั้ง3 ปีไม่ได้ลูกเลยปิดแต่ดอกทิ้งห่างโคนดินนะคือดอกทั้งนั้นถูกหัวละแหงมีแต่ดอก
โอ้เนาะ อืม
<laughs> แล้วมาอาจารย์นายเขาบอกให้ใช้น้ำลิตรครึ่งนะแล้วใช้น้ำยาไอ้ตัวสารแมคโครเนี่ยประมาณสักช้อนนึงแล้วก็บีบ
มันเป็นผงมันเป็นผงเนาะ มันเป็นผงไหมคะ
แมคโครจะมีผงก็มีน้ำครับอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าฟีดิกก็จะเป็นครีมเนี่ยบีบหลอบโคนประมาณสักเม็ดนึงตัวนั้นก็ใช้ได้
ค่ะ
แต่ที่เรามาทำแล้วเราว่าสู่สเปรย์ขึ้นใบไม่ได้เพราะหลากเราเก่งง่ายเนี่ย ไม่เหมือนเราลงหลาก
ใช่เพราะเราราดโคนเนี่ยมันแกะยากเนาะคุณเนาะ
เนี่ย เพราะหลาก
ค่ะ
มันไปปิดปากอ่ะ
อา
ครับ
ใช่ๆ
มันไม่เหมือนเราหลากโคน
ครับปิดทางน้ำนะ
อา
ลากเนาะ
มัน
ปิดทางน้ำจนน้ำไม่ขึ้นปุ๊บใบเหี่ยวยังที่
เออ
จะไปไหนวะ
ลุงว่าเลยครับ
แต่ว่าถามว่าดอกนี่100% รับรองเลยแต่ติดไม่ติดได้ไม่ได้นั่นไม่รู้
แต่ดอกมาแน่นอน
ครับ
แน่นอนเลย
<chuckles> การันตีเลย
รับรองเลยเขาว่าแล้วว่าศึกษาเขาว่าสารไมโครเนี่ย
อืม
ถ้าลงดินเนี่ยได้ผล 100%
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าสเปรย์ขึ้นบนนะก็ 50-50
อ๋อมันมีอากาศเข้ามาค่ะค่ะ
มีอากาศจะปลิวจะอะไร
ครับ
ค่ะ
หลายๆเรื่องหลายราว
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าลงดินเนี่ยอาจารย์ทดลองได้เลยว่า 100%
อืม ค่ะ
แต่ทำไมปัจจุบันนี้เขาไม่ค่อยนิยมเอาลงดินกันเขาสเปรย์อย่างเดียวครับลุงอุ๋ยว่า
แก่ยาก
อืม
ดึงใบอ่อนยากเราอย่า
รากขดนู่นนี่นั่นเนาะ
ฟื้นต้นยากคือง่ายๆฟังๆคือฟื้นต้นให้สมบูรณ์เหมือนเดิมยาก
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่าฟ้าจะลาก เอาออกมาไม่ได้เนี่ย มันต้องใช้ต้นทุนสูงเนาะ
ค่ะ
ค่ะมันไม่เหมือน เราสเปรย์ ถ้าสเปรย์พอเราฉีดสารมากๆเราก็ขีบออกก็เหลือขึง
อืม
ครับ
เนี่ยตัดให้ออกก็เหลือตัก
สุดยอดกันแล้วเนาะ
เม็ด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 ขีบหยอดซะ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็เอากรดอะมิโน เอาสลายมาลาดโคนไอตัวปรับปรุงสภาพดินนะพวกฮิวมิกพวกฮิวมัสอะไรก็ช่าง
ค่ะ
ตัวพวกอินทรีย์อะไรมาใส่ ดึงน้ำใส่ปุ๋ย ช่วยมาเร็ว
รากงอกปุ๊บใบก็มาตามเลย
อืม
ก็คือเมื่อกี้ลุงอุ๋ยบอกว่าตัดคลิปปลายให้
ค่ะ
สารออก
ค่ะขีดทิ้งซะ
คิดทิ้ง <chuckles> หลานก็อยู่ปลายเนาะก็คิดทิ้งเลยอืมละ3
<laughs> ค่ะ เนี่ย
บาท
หับน้ำหลดหับน้ำหลด
เออ
เพราะว่าสมัยก่อนจะยาวกันนะสายคอควายดูน้ำเท่าไหร่8x8นะเพราะปี๊บอ่ะ เพราะมัน8x8เนี่ยปี๊บอ่ะ <laughs> หาบกระปีบ หาบกระปีบสองข้าง
ค่ะ
เพราะสมัยก่อนแรงยังดีก็ถือว่าปกติเนาะ
เนาะ
ครับ
ถามว่า20 ลิตร 40 ลิตรแหละ
เออ
ค่ะ
ต้น รถทิ้งก็40 ลิตรเราก็จะเอายาเอาอะไรมาหมกวะมันก็อยู่ได้
เออสมัยก่อนกินน้ำแค่นั้นเอง
7 วัน ค่ะ
ลุงวี
แต่มันก็อยู่ได้แต่ว่ามันไม่ได้3
เนาะ
ปีมีลูกนะ
ค่ะใช่มัน7 ปี <chuckles> มัน7 ปีใช่ไหมคะ
มันนานจัดลูก
อืมอืมนะ
แต่นี่อากาศเขาไม่ได้แบบนี้
ใช่ค่ะใช่ๆๆค่ะ
อากาศเป็นแบบนี้ลูก อากาศเขาจะพอดีของเขามัน
ครับ
สิ่งแวดล้อมมันอากาศมันก็ดีเนาะลูกเนาะฝนตกน้ำเราก็กินได้แต่นี่ฝนตกน้ำกินไม่ได้แล้วอาจารย์เราคิดว่าสมัยนี้ก็คือปลาเนี่ย
อา ค่ะ ค่ะ
ปลาทุกอย่างเสือช่างเสือสิงกระทิงแรดมีทุกอย่าง
เนาะๆ ค่ะค่ะ
คิดมาอยู่ไม่จะต้องซื้อน้ำกิน
ครับ
เดี๋ยวนี้จุกหัวละแหงต้องซื้อน้ำกินน่ะ
ครับ
สมัยก่อนก็รอน้ำฝนกินกินน้ำบ่อ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่ได้
สมัยก่อนผมจำได้เลยตอนรดน้ำทุเรียนใช้สายยางรดเนาะโอ้ยมันหนาวจริงตอนทุเรียนออกดอกนะเดี๋ยวนี้ไม่หนาวอย่างเงี้ยเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยผมจำได้เลยว่ามันจะหนาวมากเลยตอนทุเรียนออกดอกเรารดน้ำเนี่ยเราโอ้โห
เปียกเนี่ยเราโดดน้ำก็ซ้ายอ่ะมันก็
เปียก ครับเราเนี่ยมันหมดเลยนะมันหนาวนะ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีอากาศหนาวแบบนั้นก็หนูลองคิดว่าน้ำคลองแต่ก่อนมาอยู่เป็นกระหลุนๆนะ
ครับ
ค่ะ
ไปดักอวนนี่ต้องดูว่ามันติดปลามากไหม ถ้าไม่มากก็จะไม่ลง
มันหนาว
หนาว
เพราะมันหนาวน้ำเป็นฟันน่ะ
<chuckles> หนาวควันเอยขึ้นเลย
น้ำมันไอขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
แต่ที่นี่ไม่มี
อาๆไม่มีค่ะ
ปลาก็ไม่มีหนาวก็ไม่หนาว
ไม่มีปลาก็หมดไปพร้อมกับน้ำ
<chuckles>
พร้อมกับความหนาว
ครับ
เออเนาะ
อากาศเปลี่ยนแปลงนี่เราทำสวนทุเรียนยากขึ้นทุกปีเนาะลุงอุ้ยไหม
ยากมากก็อากาศที่มันเป็นพิษนะ
ครับ
เขาบอกเวลาเนี่ยมันมีไวรัสอยู่ตัวหนึ่งนะมันไปทำให้ทุเรียนแห้งตายอ่ะทุเรียนจะไม่อุดมสมบูรณ์ต้นจะไม่แตกไหมมันจะหลัดไปหลัดไปเหมือนอาจารย์เคยเห็นกระหนุนไหมที่แกไม่รู้แล้วแกก็ตาย
อา
พลายลงมา
ครับ
ค่ะ
ในกิ่งแห้งแบบนั้นเลยทุเรียนเวลาเนี่ย
อะฮะ
บางทียืนต้นตายเฉย
โดยที่ไม่รู้สาเหตุ
ๆที่ไม่รู้สาเหตุนะเวลานี้มันเจอทุเรียนใหญ่ๆเขาเป็นกันแย่เลย
อืม
อืม
เนี่ยสวนที่เขาโทรมาเมื่อว่าพรุ่งนี้เที่ยงว่าจะไปหาเขาอ่ะ
ครับ
เนี่ยเป็นอยู่ประมาณสัก10 กว่าต้น
ค่ะ
ที่นี่ก็เอาไอ้ตัวสมุนไพรเนี่ยไปใช้ให้เขาแก่อยู่ ว่าเป็นไงมั่งอะไรมั่งแต่ว่าไอ้ชุดดีๆเราก็กำลัง
อืม ค่ะ
ให้เขาขึ้นลูกเนี่ยว่าไปไอ้ชุดดีเราก็จะขึ้นให้เขาขึ้นลูกมาให้มันได้ชุดแรก
ๆอืม ค่ะ
ให้เขาได้คืนมาปีที่แล้วเขา200 กว่าต้นก็ได้อยู่700,000ยังไม่รู้
โอ
อืมครับ
ค่ะ
้ อือฮึ
ก็ถือว่าได้มากพอสมควรแต่ทุเรียน200
ค่ะ
กว่าต้นตัวก็ถือว่าน้อยเนาะ
เนาะก็ถือว่าน้อยค่ะ
ใช่ พอลงทุนไปก็ตั้งหลายตังค์แต่ว่าได้มาแค่นั้น
ค่ะ
ก็เลยปีนี้ไปดูให้เขา
ค่ะ
ก็ว่าดูซิว่าปีนี้แต่ดอกเขาก็สวยเขากำลังเบียงลูก
อากาศมัน
มันเป็นกับอากาศ
อากาศมันเปลี่ยนมันหลายๆอย่างเนาะเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
นี้เราก็ใช้ ปุ๋ยใช้ยาเยอะ
ค่ะ
เออเพราะว่าโรคแมลงมันก็เยอะ ค่ะอาแต่เดี๋ยวเนี้ย ไอ้แพ็คโค 25%น่ะยังจะไม่ค่อยออกเลย
ค่ะ
ค่ะเราจะต้องมาบำรุงต้นใส่ทั้งนู่นนี่นั่นเสริมเข้าไปอีกเยอะ
ใส่พวกแม็กพวกไอ้สังกะสีพวกกรดอะมิโนอะไรเข้าไปนะเพื่อจะให้กระตุ้นให้เขาพร้อม
ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งยาเนาะ บางครั้ง
ยาคุมโคนใช่ไหมคะ
ค่ะบางครั้งเขาก็ว่ามันมีผลประโยชน์กับเรามากหมายถึงว่าดินเนาะ
ใช่
ยาคือธนาคารดินอะไรที่เขาว่าประมาณนั้นนะบางคนก็ฉีดยาเสียไปหมด
ค่ะค่ะ อืม ตัดนะหนูว่า
เราก็ตัดเอา
ตัดแล้วคุมโคนมันเก็บความชื้นนะหนูว่า
บาง ค่ะแล้วก็ยังพอย่อยสลายก็คืออินทรีย์วัตถุ
อาค่ะ คือรากเขาไม่ได้ ไปแย่ง
ค่ะ